สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมมา พอดีเหมือนจะลืมทำไปชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้ตึงเหมือนกันนะครับผมก็คือ ชั้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ มา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ speed เขาไม่สูงมากนะ เรายัด damage ได้เต็มที่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ฝ่ายนี้เขาเป็นทีมถึกด้วยแหละเนาะมันมีธาตุดินถึงสามตัว แล้วก็ธาตุสมดุลอีกสองตัวนะครับ speed เขาเลยไม่สูงเนาะเพราะฉะนั้นเหมือนเขาก็จะแบบให้เราจัด damage ใส่เขาให้เต็มที่แบบเบิ่มๆเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังใช้ทีมเดิมอยู่นะครับ แต่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผม โอเค มาดูตัวกันนะครับ ที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือลูดี้นะครับ แน่นอนลูดี้มีเพิ่มพลังป้องกันเนาะ แล้วก็ลดความเสียหายด้วยนะครับ แบบอัปเกรดแล้วนะขั้นสามนะครับ แล้วก็น็อกซ์นะครับน็อกมี death นะครับ อันนี้แหละตัวปวดเลยมี death แล้วก็มีอ่าคุ้มครองความเสียหายนะครับ ต้องลบ buff นะถึงจะ ไอ้นี่ได้นะครับ แล้วก็มีต้านทานผลอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าใช้ skill นี้นะครับ น็อกเขามี death แล้วก็ให้ติด death ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มีลุกนะครับลุกก็เพิ่มอัตราบล็อกอีกนะครับ ถึกขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มีชานเชลเลอร์นะครับ ชานเชลเลอร์นี่ลดความเสียหายนะครับ เป็นทีมถึกที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ แล้วก็มีคิดนะครับนี่ทีม death เลยนะพวกนี้นะครับ ถึกๆแล้วก็ป้าย death ใส่เรานะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ต้องทำ damage ให้ทะลุไปให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องพยายาม ซี ซี กับ ไอเขาเรียกว่าไงนะ กับอ่า คิดเนี่ยต้องรีบฆ่าให้ไวที่สุด แล้วก็รีบจัดการให้ไวที่สุดนะครับ แต่คือมันชอบมีนักแสดงผิดคิวนะ คือมันเราลบ buff ใส่มันแล้วมันยืนมึนน่ะนั่นแหละมันทำให้เราเล่นยากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัวละครที่เราจะใช้กันเลยนะครับ ตัวละครที่ผมใช้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่เดลโลนนะครับ ใส่เป็นเซตคินะครับ ผสมผสมเนาะติดผลเข้าเป้าสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นไอรีนนะครับ จะใส่เซตบล็อกติดเข้าเป้า หรือว่าจะใส่เป็นเซตเข้าเป้า แล้วก็เพิ่มบล็อกก็ได้นะครับ ให้ไอรีนยืนได้นานๆหน่อยนะ อ่ะแล้วก็พิก้านะครับ เป็น damage หลักนะครับ รอบนี้ผมจะใช้พิก้านะครับ ยืนข้างหลังนะครับแทโอจะเป็น damage รองนะครับ ยืนข้างหน้าแทน ก็สลับสลับกันอย่างนี้แหละนะครับสำหรับผมนะ อ่ะแล้วก็ S นะครับ เป็นตัวที่เอามา amp damage นะครับ ถ้าไม่มีตัวละครอย่าง S เนี่ย ผมว่าเราน่าจะเล่นด่านนี้ยากนะ เพราะว่าไหนไหน S จะมีลบ buff ด้วยนะครับ ก็มาช่วยเขาเรียกว่าไงแทโอมีลบ buff เอสมีลบ buff ช่วยๆกันสองตัวนะครับผมจอง skill ก็เหมือนเดิมนะครับปาดก่อน เป็นอย่างแรกนะครับปาดเพื่อเปิดนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มาเริ่มกันเลยนะครับผม wave แรกชิวๆนะครับ มาถึงผมเอาแทโอปาดก่อน เปี้ยงนะครับอ่านี่พี่คิดเราตายนะครับพี่คิดตายผมเอา แทโอนะครับลบ buff ให้พี่คิดหายไปเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะเดี๋ยวมันจะเดทซ้ำนะครับไม่ดี อ่าเรียบร้อยนะครับจบ wave แรกไปนะครับ wave ที่สองเปิดด้วย ซี ซี ของไอรีนนะครับผม ไปย่างอ่าติดสองตัวหลังอ่าถือว่าดีนะครับติดสองตัวหลัง อ่าเพิ่มอัตราพลาดเป้าใส่เราไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้พี่ก้ากระโดดใส่คิดนะครับผมกระโดดใส่หมูอ่ะเปี้ยงคิดน่าจะไม่รอดอ่ายังรอดอยู่ไม่เป็นไรเรายังมี อ่าโอเค เรายังมี skill หนึ่งของพี่ก้านะครับเรียบร้อยนะครับ คิดเกิดใหม่แล้วนะครับ อ่า เราจะ ทำการใบ้ก่อนนะครับ ยกโล่ก็ยังใบ้ได้นะอ่าใบ้ได้เต็มที่เลยนะครับอ่าใบ้ติด ใบ้ติดทุกตัวนะครับผมยกเว้นน็อกกับดูดี้นะครับไอ้น็อกมันติดยากอยู่แล้วถ้ามันยกโล่นะ อ่านี่ครับเอสโดดสับเลยนะครับให้พี่คิดจบงานจบงานพี่คิดไปอย่างไวนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะใช้ S นะครับลดทอนกายภาพนะครับ ทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยโดนกายภาพแรงขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงเลือกใช้ตอนนี้นะครับผม อ่าไอ้ลดทอนกายภาพเนี่ย ผมจะใช้หลังจากที่ ลูดี้เนี่ยยกโล่ไปแล้วนะครับถ้าลูดี้ยังไม่ได้ยกโล่เนี่ยอย่าไปใช้นะครับผมเพราะว่าลูดี้มันล้างได้นะ เออ แล้วเราจะเอาไอรีนช็อตนะครับตอนนี้แทโอเราแข็งอยู่นะครับติดมึนอยู่ผมต้องเอา ซี ซี ป่วนให้ได้มากที่สุดนะครับนะจนแทโอมานะครับแทโอมาเราจัดการปาดเลยไปยังนะครับ แล้วก็พี่ก้ามาพอดีนะครับเหลือตัวเดียวและ ที่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ก็ใช้ไปแล้วนะครับอ่า เริ่มมาถึงเวฟสามนะครับเปิดด้วยพี่ก้าก่อนเลยนะครับ ยุคันตวาดนะครับนี่พี่ก้าบอกจัดให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ซี ซี มานะครับถ้ามี ซี ซี ใช้ ซี ซี นะครับอันนี้ผมจะใบ้ก่อน ปึ๊บอ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูดีน่าจะยกโล่มั้งผมว่า ยังยังยัง ยังไม่ยอมยกนะครับไม่เป็นไรลบลบลบ buff เลยก็ได้นะครับเราไม่มี damage แล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้ damage นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลบ buff อีกทีตอนที่แทโอเกิดใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะโล่ป้องกันมานะครับ จิบไป จอมมารจุตินะครับโคตรเบาอ่ะนะครับ ตอนนี้ไม่มี skill อะไรใช้นะเนี่ยผมรอ skill damage หมู่มาอย่างเดียวเลย ซีซีหมู่มาแล้วนะครับไอรีน เอ้าไอรีนตายอีก อ่ะยังดียังใช้ทันนะครับ อ่ะพอไอรีนช็อตแล้วนะครับนี่เลยนะครับเขายกโล่ไปแล้วเราจะ Amplify Damage ด้วย พี เอส นะครับอ่า หลังจากนั้นนะครับเราเตรียมจัด damage ชุดใหญ่ให้เขาได้เลยนะครับ นี่ผมจะใช้แทโอก่อนนะครับ ปาดไปเฟี้ยงเรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อด้วยพิก้านะครับอุ้ยคิดคิดเขาตายนะคิดเขาตายพอดีนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นใช้ S เลยนะครับ S ดันไปสับน็อกนะครับนี่แหละอะไรมันก็จะไม่พอดีแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาพิก้ายัด damage ได้ พิก้ายัด damage เปี้ยงนะครับสวยๆนะครับ แล้วเราต้องลบ buff แล้วนะครับถึงถึงคราวต้องลบ buff แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันมีโอกาสออก skill แล้วนะครับ อ่าลบ buff พี่คิดหายไปนะครับ ตอนนี้เราเหลืออ่าพี่ก้า นะครับ skill ล่างแล้วก็แทโอเกิดใหม่นะครับรีบใช้แทโอเกิดใหม่ก่อนนะ เพราะว่าแทโอเกิดใหม่มีโอกาสตายไวกว่านะครับ วิเดสมาโดนพี่ก้าไหมเนี่ยไม่โดนนะครับ ถือว่าสวยนะ นี่ครับแล้วเอาพี่ก้าปิดไปนะครับ จบงานนะครับผม จบแล้วนะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับถือว่าตึงพอสมควรนะผมลืมทันลืมทำไปชั้นหนึ่งนะพอดีมี ท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยแหละมาคอมเมนต์นะครับก็เลยโอเคทำให้เลยแล้วกันนะครับผมเพิ่งกลับถึงบ้านนะ เดินทางแล้วก็ทำธุระทำนู่นทำนี่เพิ่งมาว่างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็พยายามนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับพยายามใช้เอ่อ พยายามใช้ไอ้ skill เนี้ยนะครับของ S อะ หลังจากที่รูดี้เขายกโล่ไปแล้วนะครับแต่เราต้องไม่ตายด้วยนะเออประเด็น เพราะว่าถ้าใช้ skill เนี้ยหลังจากที่เขายกโล่แล้วอ่ะ มันมันทำให้เขาโดนแรงขึ้นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคิดมันมีฮิวตอนที่เราตายเนาะเราก็ลดปริมาณฟื้นฟูเขาไปด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองไปปรับปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะมีอีกสักคลิปหนึ่งนะครับตั้งใจว่าจะทำ ไอด้าสิบนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ